เรื่องแรกวันนี้หยิบยกเรื่องนี้มาก่อนเลยครับเพราะว่าอยากจะเตือนภัยว่าการจะทำธุรกรรมทางการเงินอย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครครับแม้ว่าจะเป็นพนักงานของแบงก์ก็ตามเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารก็ตามครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นอดีตของ พนักงานธนาคารแห่งหนึ่งโกงเงินลูกค้าไปครับด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจของลูกค้าก็ให้บริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ฝากเงินถอนเงินปรากฏว่าไปปลอมลายเซ็นไปปลอมเอกสารไปโกงลูกค้า เป็นเงิน3 ล้านบาทครับแล้วสุดท้ายเนี่ยหลบหนีไป บวชชีกบดานอยู่ที่ต่างจังหวัดกว่า8 ปีครับ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับวันนี้เข้าจับกุมนางสาวทิติกันครับอายุ 42 ปีเป็นชาวจังหวัดระยองนะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดระยอง3หมายด้วยกัน ในข้อหากระทำความผิดฐานลักทรัพย์นายจ้างข้อหาปลอมและใช้เอกสารปลอมข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ของผู้อื่นครับ วันนี้บุกเข้าไปจับกุมได้ที่วัดป่าหนองไผ่ที่ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เรื่องนี้ต้องเล่าอย่างนี้ครับย้อนไปเมื่อปี 57 ผู้ต้องหาในขณะนั้น เธอทำงานเป็นพนักงานแบงค์ครับอยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งอยู่ในตำแหน่งดูแลลูกค้าเงินฝากทีนี้ก็มีความคุ้นเคยกับลูกค้าลูกค้าก็ไว้เนื้อเชื่อใจครับมีการไปให้บริการลูกค้าถึงบ้านด้วยนะครับ มีลูกค้าหลายรายครับฝากเงินพร้อมกับสมุดบัญชีธนาคารไว้กับผู้ต้องหาคนนี้เพื่อจะนำเงินเนี่ยไปเข้าบัญชีปรากฏว่าบางครั้งก็นำเงินของลูกค้าเข้าไม่ตรงจำนวนที่ฝากมาบ้างเพราะว่ามีการยักยอกมีการเอาเงินแอบไปใช้เองหรือมีการปลอมรายการในสมุดบัญชีด้วยครับว่ายอดเงินฝากเนี่ยครบตามจำนวนแถมบางครั้งยังมีการปลอมลายมือชื่อลายเซ็นของลูกค้าเพื่อไปถอนเงินอีกด้วย ทีนี้เมื่อลูกค้าไปติดต่อธนาคารเองเพื่อจะทำธุรกรรมปรากฏว่าทราบข้อมูล ว่าเงินในบัญชีเนี่ยอ้าวเงินในบัญชีหายไปธนาคารก็ต้องตรวจสอบครับไปตรวจสอบพบมีความผิดปกติก็เรียกผู้ต้องหามาสอบถามแต่ปรากฏว่าผู้ต้องหารายนี้ไหวตัวทันเธอหลบหนีไปครับ ทางธนาคารจึงเข้าแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้มีมูลค่าความเสียหายเงินของลูกค้าเนี่ย3 ล้านบาท ทีนี้ก็สืบทราบมาเรื่อยนะครับ ทราบว่าไปบวชชีนุ่งขาวห่มขาวปิดบังอำพราง ที่จังหวัดสกลนครเนี่ยครับก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่ม เรื่องนี้เองต้องเตือนนะครับอย่าให้ใครไปทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารต้องทำด้วยตัวเองครับจะธนาคารจะสถาบันการเงินอะไรอย่าไว้ใจใครให้ทำธุรกรรมแทนและเช็คยอดเงินในบัญชีธนาคารอย่างสม่ำเสมอครับเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ